อีแบม ใครใช้ให้มึงบีบยาสีฟันแบบนี้เนี่ยบีบจะตรงกลางหลอดได้ไงอ่ะ
อะไรแบมก็บีบอย่างนี้มาตั้งนานแล้วน่ะนี่ไง
อีนี่ใครสั่งใครสอนให้บีบงี้วะเนี่ยมันเปลืองนะแม่รวยนักเหรอ
อย่าเล่นแม่
ก็แม่เดียวกันอะทำไมเล่นไม่ได้วะ
นี่อีพี่โบมึงฟังนะบีบยังไงมันก็ออกมาเหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละ
มันต้องบีบจากปลายหลอดเนื้อมันจะได้ค่อยๆดันออกมา
บีบแบบไหนมันก็ดันออกมาทั้งนั้นนั่นแหละ
มันเปลืองอ่ะแล้วมันจะเสียเวลานักเหรอแค่บีบจากตรงปลายหลอดเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องมาบิดแล้วก็มาบีบตรงกลาง
มันจะเสียเวลาอะไรไม่ถึง5 วิหรอกนะ3 วิก็ได้
กูบอกว่ามันเปลือง
มันจะเปลืองอะไรยาสีฟันมันมีอยู่เท่านี้มวลสารมันจะหายไปไหน
ไม่รู้อะยังไงก็ต้องบีบจากปลายหลอดมามันหมดจดมันเป็นระเบียบกว่า
อะไรยาสีฟันมันใส่อยู่ในแก้วโผล่มาก็เห็นแค่จุกมันจะไม่สวยได้ยังไงแหกตาดู
ไม่รู้อะยังไงก็ต้องบีบจากก้นขึ้นมามันเป็นระเบียบมันเป็นเหตุเป็นผลมันเรียบร้อยกว่า
อะไรแล้วทำไมต้องมาเถียงกันเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ย
กูจ่ายค่าห้อง
โหไม่พูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพอไม่ต้องทะเลาะกันนะ เดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราจ่ายค่ายาสีฟันให้แล้วกันเอาไปคนละหลอดเลยนี่อยากบีบตูดใช่ไหมนี่อยากบีบตรงกลาง
อ้าวแบบนี้ก็ไม่จบดิเท่ากับว่าที่เธอพูดอะบอกว่าแบมอะถูกดิ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้น
นี่เธอเข้าข้างมันได้ไงวะไม่เข้าข้างฉันอะ
แบบไหนมันเปลืองน้อยกว่าคันคะพี่ก้อง
มันก็เปลืองเท่ากันแหละ
เห็นไหมพี่ก้องคิดแบบหนู
ใช่สิฉันอะมันหมาหัวเน่า
พูดเองนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องจริงเลย
ก้องเธอเลือกเลยดีกว่าว่าจะอยู่ฝั่งไหนจะเอาใครฉันหรือแบม
เอาใคร เอาทั้งคู่แหละ
ก้อง อะไรเนี่ยพูดงี้ได้ไงเนี่ยหรือว่าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เราก็หมายถึงว่าก็เอาความคิดของพวกเธอสองคนมารวมกันไงปริมาณมันก็เท่ากันนั่นแหละแต่ว่าพอใช้ใกล้หมดนะมันก็ต้องแบบค่อยๆบีบจากตูดขึ้นไปแบบ อย่างที่โบว่าแหละ
ไม่รู้อะไม่สนอะจะเอาใคร ฉันจะหมายถึงว่าเธออะจะอยู่ข้างใคร
นี่ถึงขั้นต้องเลือกข้างกันเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เอา เอาดิ อ่ะนี่เดี๋ยวพี่มานะกันนะโบ โบ เราเลือกเธอโบ
แม่งเอ้ย ฮัลโหลซี่เหรอ ว่างๆมาหากูหน่อยดิ แม่ง